ที่ผมเป่าไปเมื่อสักครู่นี้คือเพลง เขมรปี่แก้วนะครับ ด้วยด้วยเห็นว่าเพลงเขมรปี่แก้วเนี่ยสำเนียงตลอดจนการใช้ นิ้วการใช้ลมต่างๆจุดเด่นของการเป่าขลุ่ยเนี่ยก็คือการระบายลมเพราะฉะนั้นที่ผมเลือกเพลงเช่นนี้มาเนี่ย จะเห็นว่าการระบายลมขลุ่ยเนี่ยมันทำให้เชื่อมต่อสำนวนเพลงต่างๆให้มันเลื่อนไหลแล้วก็ เกิด รอยต่อหรือไม่เห็นรอยต่อของเพลงเลย ฉะนั้นการระบายลมของขลุ่ย ถือว่ามีความสำคัญอยากจะสาธิตให้ดูว่าเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะขลุ่ยเนี่ยไม่มีที่พักลิ้นอย่างปี่ชวาหรือปี่ใน แต่ถ้าเราเป่าอย่างเงี้ย เหนื่อย แต่ถ้าเราเป่าเป็นเพลงมันจะทำให้เราในบทเพลงนั่นแหละเราจะหาช่องไฟหรือช่วงของเพลงระบายลมได้นะฮะ เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับจะเห็นว่าเวลาเป่ากับเวลาหายใจเนี่ย เขา บางทีเขาไม่รู้ว่าเราหายหายใจยังไง เป็นเรื่องที่จะต้องฝึกแล้วก็ปฏิบัติให้ได้ในช่วงที่มีเพลงกับการระบายลมนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของการเครื่องเป่าที่เรานิยมใช้กันอยู่ทุกวันนี้ครับนอกเหนือจากนี้ก็จะทำให้สุขภาพคน บรรเลงต่างๆมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับปอดจะต้องแข็งแรงส่วนหนึ่งที่จะควร ระงับ ก็คือ เรื่องของบุหรี่เรื่องของเหล้าอะไรพวกนี้ครับเราก็พยายามจะห่างๆไกลๆพวกนี้ไว้ ก็จะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นในการเป่าขลุ่ยเนี่ยปอดเราได้ทำงานเราก็จะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นครับ ห่างไกลจากโรคที่กำลังระบาดอยู่ทุกวันนี้เราก็จะฝึกปอดให้แข็งแรงเพื่อจะต่อต้าน โรคภัยต่างๆได้ดีครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือที่ผมสาธิตให้ดูการเป่าต่างๆนี้นะครับเป็นเรื่องที่เราได้ถ่ายทอด จากครูผู้ใหญ่ โดยเฉพาะผมเนี่ยได้ถ่ายทอดจากพ่อครูเทียบคงลายทองครับ นอกจากพ่อแล้วก็จะมีครูบุญช่วยโสวัตนะครับแล้วก็หม่อมตู นะครับท่านก็ช่วยดูแล แนะนำ วิธีการใช้เพลงต่างๆโอกาสที่จะใช้ต่างๆมันก็สืบเนื่องกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ครูผู้ใหญ่ นักเรียนครับ ขณะนี้สถานศึกษาต่างๆมีความสนใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยอื่นๆที่เปิดคณะดนตรีครับก็ มีผู้ที่สนใจแล้วก็พยายามจะศึกษาศาสตร์เหล่านี้ต่อไปครับถือเป็นศาสตร์ ศาสตร์ก็คือเรื่องที่เราจะต้อง ฝึกปรือให้เกิดความชัดเจน ศิลป์ก็คือสิ่งที่เราทำแต่ละครั้งมันจะต้อง ทำด้วย ปราณีตในการใช้เสียงในการใช้ลม นะฮะเครื่องเป่าชนิดนี้ ไม่มีที่ใดในโลกที่เหมือนอย่างบ้านเรา ครับผม ก็เสนอไว้ตรงนี้ขอให้ทุกท่านมีความภูมิใจว่าเราเป็นคนไทยนะครับ ขอให้รักษา ระเบียบจารีตประเพณีทุกสิ่งทุกอย่างมันได้เป็นสอนตัวเราสอนสังคมให้เห็นคุณค่าของ ตัวเองคุณค่าของวัฒนธรรมของชาติสืบต่อไปครับขอบพระคุณครับ